น้องจะไปไหนลูก น้องจะไปไหนวันเนี้ย ตื่นแล้วเหรอ นอนเต็มอิ่มแล้วเหรอลูก น้องจะไปไหนครับ ฮะ วันนี้อากาศมันไม่ควรที่จะไปไหนเลยลูก มันควรจะอยู่บ้าน เดี๋ยวพี่แพรวาถามว่าไงลูก
Where we going, Sunny?
Where you going? อ่ะ พี่แพรวาจะไปเที่ยวเหรอ
Go.
จะไปเที่ยวกับพี่แพรวาเหรอ
Go, go.
พี่แพรวาจะไปเอาอะไรลูก สมูทตี้ ไอศครีม ไอศครีม แล้วซันนี่ล่ะ ซันนี่กินอะไรได้บ้าง อด เจนนี่ไปเอาแตงกวาติดกระเป๋าไปลูกหนึ่งลูก ถ้วยน้ำน้องด้วย เด้อ ถ้วยสีฟ้า ถ้วยสีฟ้าน้องกับน้ำขวดหนึ่ง เปิดน้องตรงนั้น เพราะเราต้องเปิดฮีทในรถ เวลาแต่งตัวสิไปเที่ยวติลูก วันนี้วัน Valentine's Day ไปไหนไม่ได้ครับ เราจะไปขี่รถ เราไปสั่งไอศครีมกินกันแค่นั้นพอ เนาะลูกเนาะ โอเคไหม โอเคปะ เดี๋ยวให้พี่เจนนี่เอา snack ไปด้วย snack น้องคืออะไร แตงกวา โกโก้ไหม โกโก้ไหมลูก โกโก้เนาะ แต่ walk walk ไม่ได้นะ น้องจะ walk walk ไหม มันเปียกอะ walk walk ไหม พอแล้วอะแพร เดี๋ยวลูก เดี๋ยว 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 ออกไปแล้วยังไม่ได้ไปไลฟ์ โอเค ขึ้นรถก่อนลูก พาน้องขึ้นรถก่อน มีผ้าห่มใช่ไหม มีผ้าห่มใช่ไหมลูก เดี๋ยวลูกรอก่อน ใจเย็นซันนี่ โอ้ อย่าขึ้นหลาย อย่าบ่ได้ไป คำแพงเลย บ่ได้ไปไสจ้าวันอาทิตย์ เลยว่าน้องแพรวาเพิ่นเหงา น้องซันนี่เหงา แต่จ๋าเพิ่นก็ไปนำหมู่เพิ่น เลยสิพากันขี่รถไปสั่งไอศกรีมกินซื่อๆ จ้ะ น้องจะไปไหน โอเค Mommy love you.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  ถืกใจคักเป็นนั่งยังจ้ะ ฮะ Daddy, look at camera.
Hey.
Happy, Sunny?
You happy?
You happy?
โอ้ Valentine's Day ลูกเป็นจะไปไสได้นี่จ้า เบิ่งอากาศดูนี่ ฮะแต่ว่าจริงๆแล้วมื้อนี้ร้านตามร้านอาหารตามหยังก็สิ อันร้านที่เขาเปิดนั่งข้างในได้ก็สิมีการจองเกิดขึ้นก็สิบ่ค่อยว่างเนาะแต่แม่แค่ว่ากับไอ้บุตรนี่บ่ได้ plan อิหยังจ้ะมีแค่จะพาน้องออกไปกินไอติมซื่อๆน้องแดวซันนี่ออกไปนำจ้ะเพราะว่าแค่ว่าอยู่แต่บ้านใช่ไหมซันนี่ลูกกินไอติมกันดีกว่านะลูกเนาะอากาศถึงแล้ว Dairy Queen เจนิสเอาอะไรลูก
Yeah, that looks good.
เออ
Okay, we'd like a medium mint Oreo Blizzard. Oh, sorry, a small on the mint Oreo.
Small mint Oreo?
Yeah, and a small Valentine's Day chocolate dip strawberry Blizzard.
Okay.
And a small
สั่งไอศครีมให้น้องหรือเปล่านะ So excited.
Yeah. Oh, you so handsome. You like daddy. You chubby but handsome.
ชมใครตัวเองเหรอ
ชมตัวเอง
You just like me.
Handsome like you.
ชมตัวเอง
Hello, Sunny ลูก What you
Look at Mr. Sunny.
Hey, Happy Valentine.
Okay.
ที่ไหนจีที่ไหนจี You got something, look at that.
Oh, look what you got. Look what you got. Oh, he's gonna want it. Yeah.
Okay, that's you.
You want? You want to eat? Go ahead now.
เอาไม่เอาไม่เอาก่อนเอาก่อน
Okay. Yeah. Oh boy. Oh boy. That's yummy, right? Yummy pup cup. Oh, do you want dip for the onion rings?
Please.
Yes.
Ketchup.
Oh, what's your choices? Barbecue, buffalo, honey mustard.
Okay, barbecue buffalo, please.
Barbecue.
She said buffalo.
Yeah, barbecue buffalo.
แต่นี่บอกว่าบาร์บีคิว
เอาเหรอ
You said two things. Doesn't matter.
ถูกใจเลยน้องได้กินไอศครีม ไปหาพี่แพรวาดีกว่าไปนั่งตรงนู้นดีกว่าปะจะได้นั่งกินปะ
Sunny should have some too.
ไปหาพี่เจนี่ไป
Oh boy.
Good boy เออนั่งกินตรงนั้นหรอปะอืม Daddy, Happy Valentine Day.
Happy Valentine's Day, baby.
ไอติมจ้าไอติมแปลว่าได้เลยค่ะลูก มึงกินสั่งอะไร มิ้น อือฮึแล้วซันนี่ล่ะซันนี่ก็ enjoy ก็ถ้วยยาของนี่จ้ะน้องแค่ว่าเทไอติมใส่ในถ้วยเพิ่น กินแล้วก็สิกลับบ้านจ้ะเอารถมาจอดพากันจอดอยู่หมองจอดรถพัก กินเสร็จแล้วก็กลับบ้านแค่นั้น โอเคค่ะ Happy Valentine Day จ้า สวัสดีค่ะ